ครับวันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์อยู่ที่สมาคมเยาวชนนักประดิษฐ์ประเทศไทยโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับซึ่งวันนี้ในส่วนของสมาคมนะครับได้มีการจัดการอบรมการเขียน coding โดรนนะครับให้กับน้องๆเยาวชนจากสถาบันการศึกษาต่างๆครับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับสมาคมเยาวชนนักประดิษฐ์ประเทศไทยร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติจัดอบรมเชิงปฏิบัติการในการเขียนโปรแกรม coding อากาศยานไร้คนขับ กลุ่มเยาวชนนักเรียนจำนวน 50 คนได้รับการคัดเลือกเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการในการเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์การสั่งการอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนที่ศูนย์พัฒนาสิ่งประดิษฐ์เพื่ออนาคตและความยั่งยืนสำนักงานการวิจัยแห่งชาติด้านดร.วิภารัตน์ ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเปิดเผยว่าการจัดการอบรมครั้งนี้จะสามารถนำไปต่อยอดทั้งทางด้านการศึกษาและการนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตขณะที่นางสาววันธนีเหลืองวิสุทธิสิรินายกสมาคมเยาวชนนักประดิษฐ์ประเทศไทยระบุว่าการอบรมจะแบ่งเป็น2กิจกรรมด้วยกันโดยจะมีการแบ่งการสอนพื้นฐานเกี่ยวกับการใช้โดรนการเขียน coding และระเบียบข้อบังคับทางด้านกฎหมายนอกจากนี้ยังมีเวิร์กช็อปให้ผู้อบรมได้ทำ mission ผ่านภารกิจต่างๆซึ่งการอบรมทั้งหมดผู้อบรมจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้านเยาวชนนักเรียนที่เข้ารับการอบรมครั้งนี้ระบุว่ารู้สึกดีใจที่ได้เข้าร่วมอบรมและหากมีโอกาสก็อยากนำความรู้ที่ได้รับเข้าร่วมการแข่งขันโดรนชิงถ้วยพระราชทานด้วยเช่นกัน
ซึ่งทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.ก็ได้ให้การสนับสนุนกับทางสมาคมเยาวชนนักประดิษฐ์ประเทศไทยสำหรับในเรื่องของโดรนนะคะมาเป็นหลักสูตรนะคะขั้นต้นเลยสำหรับให้เยาวชนได้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องของการ ประกอบโดรนนะคะแล้วก็การเขียนซอฟต์แวร์ในการที่จะทำเรื่องของ coding ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโดรน
ให้น้องลองเขียนโค้ดแล้วก็ผ่านภารกิจต่างๆนะคะแล้วก็มีการประยุกต์ใช้อย่างเช่น drop ของหรือว่าเป็นยิงลูกดอกอะไรอย่างเงี้ยให้น้องมาประยุกต์ใช้เครื่องมือซึ่งเด็กได้เรียนรู้แล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดเป็นในเรื่องของหุ่นยนต์หรือ AI ต่างๆแล้วก็พอเราประกาศปุ๊บน้องสมัครเต็มจนเราต้องเปิดเพิ่มมีคุณครูนะคะเดินทางมาจากมุกดาหารก็มีจากเชียงรายก็มีค่ะขับรถมาเองเลยเพื่อที่จะไปสอนเด็กขอมาเรียนรู้ก่อนนะคะว่าจะต้องไปทำ อย่างไรบ้าง
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่างครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมหรือช่วยดับเพลิงครับหรือแม้กระทั่งส่งอาหารโดรนก็สามารถทำได้เช่นกันครับอยากมี ประสบการณ์ที่ดีในการเข้าร่วม การแข่งขันทดสอบ ระดับประเทศของ RCSA ครับ